สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเฟียสเนียนกรึ๊บ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะเป็นเมนูฉู่ฉี่ปลาเก๋ากับปลาอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับนี่เราได้ทำการแบบขอดเกล็ดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาแล่กันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะแล่ปลาให้เสร็จก่อนแล้วกันแล้วก็ข้ามไปตอนปรุงเครื่องปรุงหรือว่าทำกันให้เรียบร้อยกันเลยครับโอเค โอเคขั้นตอนการแล่ปลาเก๋านะครับเราก็จะแล่เป็นแบบว่าเอาเป็น fillet นะเราก็จะแล่จากตัดหางตรงนี้ก่อน ตัดหางเสร็จ เราตัดหลัง เราจะเอาแต่เนื้อนะเราจะไม่เอาก้าง จะเป็นประมาณนี้ นี่เราเลาะเลาะไปนะครับ ได้บางคนแบบว่า รำคาญหัวมันตัดทิ้งได้เลยนะครับ เอาแต่เนื้อขาวๆแบบนี้ โอเค ก็เอาประมาณเนื้อประมาณนี้ครับโอเคครับก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วโหโคตรเหนื่อยโคตรเยอะปลาก็แล่แบบดูสถานที่แล่โคตรยากอ่ะนี่นะครับวัตถุดิบก็มีนี่ปลาอันนี้ปลาเก๋าเราหั่นไว้แล้วทำแล่หั่นเรียบร้อยเราก็เอามาเดี๋ยวเราจะมาใส่ในแกงนะทอดแยกก่อนส่วนอันนี้จะมี พริกแล้วก็ใบมะกรูดที่แบบว่าฉีกๆเฉยๆแล้วก็เป็นพริกแกงสองสองอย่างนะผมใช้สองอย่างคืออันนี้เป็นของพริกแกงใต้แกงเผ็ดปกติของแบบของภาคกลางเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนั่นแหละมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บเหมือนกันแล้วก็น้ำปลาแล้วก็จะเป็นตัวกะทินี่อุ้ยไม่เห็นเลยไม่เห็นนะครับยังไม่มีสปอนเซอร์อ่าตอนสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้เอาไว้โรยหน้าก็คือสองอย่างนี้แหละแต่เอาไว้ทำโรยหน้านะครับโอเคแล้วก็จะมีน้ำมันด้วยเราก็ระหว่างที่เราแนะนำเมนูใช่ไหมเราตั้งน้ำมันรอแล้วเดี๋ยวเราจะทำเลยโดยการที่เราจะเอาปลาเนี่ยเอาปลาเราจะแค่เอาปลาเก๋าอย่างเดียวนะที่จะเอามาทอดเอามาเซียให้มันอันนี้แล้วเราจะแยกกับตัวน้ำซอสเพื่อให้มันดูแบบน่ากินมากกว่าเดิมนะ ขออนุญาตใช้มือนะทำกินกันสองคนกับเพื่อนมีเพื่อนอยู่ด้วยข้างหลังกล้องก็ใช้มือเลยแล้วกัน เนาะไม่มีอะไรหรอก แดกแดกไปแดกได้ก็แดก อือหือที่เต็ม อันนี้เราก็จะทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ให้ตัวหนังมันกรอบนะโอเคตัดไปเดี๋ยวเราจะไปทำ แกงกันต่อไปเรา ได้หนังที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราเนี้ยเราจะเอาฝั่งเนื้อเนี่ยใส่ในน้ำมันที่มันมีฝั่งฝั่งที่มันมีน้ำมันเยอะกว่านะ โดยการที่โอ้ย นี่ครับเราก็จะใส่ เอาฝั่งเนื้อใส่แบบนี้นะ มันมันจะกระเด็นหน่อยนะเพราะว่ามันน้ำมันเยอะ โอ้เต็มมือผมเลยจ้า เรียบร้อยแล้วเราก็ทอดไปก่อนให้ให้แบบว่ามันเหลืองก่อนนะอันนี้อาจจะแบบทุลักทุเลหน่อยรอบนี้เมื่อกี้ผ่านสงครามมาแล้วเรามาทำฉู่ฉี่กันดีกว่าเริ่มต้นด้วยการตั้งไฟก่อนเลยไฟกลางพอเนาะไม่เอาไฟแรง นี่ไฟใช้เตาไฟฟ้าพันหนึ่งพันพันหนึ่งพันสามได้หมดตัว เราก็จะใส่เอ่อหัวกะทิใส่หัวกะทิไปก่อนนะ ประมาณนี้ก่อนนะผัดผัดไปก่อนผัดไปเรื่อยๆให้กะทิแตกมันนะจริงมันต้องใช้ไฟอ่อนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกะทิมันจะไหม้ไป ผัดไปก่อนเรื่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆกับมันทำอาหารไทยใจเย็นๆตัวเราตอนนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันเลย คือ ฉู่ฉี่ปกติเขาจะเอ่อบางคนเขาจะชอบเอาแกงใช่ไหมมาผัดกับน้ำมันก่อนแล้วก็เอากะทิใส่มันจะดูเหมือนแตกมันแต่ที่จริงอ่ะถ้าทำแบบเนี้ยคืออันนี้เราเราจะใช้น้ำมันจากกะทิเลยพอถ้าไปเรื่อยมันจะเป็นขี้โล้เขาเรียกว่าขี้โล้นะคือเขาจะใช้ขี้โล้แทนน้ำมันอ่ะมันจะเป็นมันออกมาเลย ทำเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวซอสแล้วก็ตัวปลาเนาะเราจะมาจัดจานกันว่าจัดแบบไหนให้มันดูแบบน่ากิน แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะออกตัวไว้ก่อนว่าผมจัดจานไม่เก่งเหมือนกันอย่างแรกเลยผมก็จะเอ่อ เอาตัวซอสรองข้างล่างก่อนเอามารองข้างล่างแบบนี้ เราพยายามแบบวางให้มันดูแบบว่า สูงสูงขึ้นนะเดี๋ยวเราจะเอาปลามาวางเราได้แบบนี้ใช่ไหมเราก็จะเอาปลาเอาตัวปลาเนี่ยครับที่เราทำไว้นะ มาวางเอาฝั่งแหลม ลง นี้ โอเคพอเป็นแบบนี้ใช่ไหมเรามีของเล่น เราอยู่ในห้องตัวเองเราก็จะมีของเล่นเป็นของตัวเองนะแต่นี้มันอาจจะแบบข้นหน่อยนะ จะยากกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องรอดูค่อยๆราด ไปที่ตัวเนื้อ เป็นเส้นตรงอย่างนี้ มันยากหน่อยเพราะว่าอันนี้ผมทำเป็นซอสไม่ได้ทำเป็นน้ำอันนี้มันไว้ราดสำหรับแบบเพราะว่าเป็นน้ำนะไม่ใช่หรอกได้ทำแบบนี้ว่ามีของเล่นก็เลยเล่นโชว์แค่นั้นเองไม่มีอะไรแค่ให้ดูเฉยๆว่ามีนะอะไรเงี้ย <laughs> โอเค พอไปแบบนี้ที่จริงถ้าเรามีกะทิด้วยมันจะดีนะพริกกับอ่ามะกรูดที่เราซอยไว้ เอามะกรูดซอยก่อนโรยก่อน อาจจะแบบว่าซอยไม่ละเอียดนะอันนี้คือแบบ ทำกินเองอ่ะไม่ได้ทำแข่งทำส่งทำแบบที่จริงอ่ะผมก็มีที่คีบผมว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันนะแต่เมื่อกี้ขี้เกียจอ่ะก็เลยอ่ะนี่ใส่ประมาณนี้ เออให้ดูมีสีสันนิดนึง เออดูแบบ ตั้งใจตั้งใจอะไรไม่รู้ตั้งใจทำมั้ง หรือเปล่า โอเค นี่ ประมาณนี้ ถ้ามีกะทิก็เอ่อเรียกว่าอะไร สามารถเอากะทิเอาตัวกะทินะ ถ้าเรามีกะทิอะเราสามารถเอาตัวกะทิอะโรย โอเค นี่ก็จะเป็นเสร็จแล้วของเราปลาเก๋าฉู่ฉี่นี่ดูดูดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่จานมันธรรมดาก็ได้แค่นี้อะเต็มที่แล้วจานมันเป็นจานธรรมดาเนาะ นี่เดี๋ยวรี่โชว์ไป นี่เห็นไหม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ฉู่ฉี่ปลาเก๋า จบไปแล้วครับกับเมนูของเรานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
โอเคครับ เข้าสู่ช่วง อี พี ต่อไปทำเมนูอะไรดี ก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นมาสุ่มครับว่าเมนูต่อไปของ อี พี หน้าเราจะทำอะไรกันนะครับ ทุกคนสามารถเอ่อเข้าไปคอมเมนต์ได้ที่เพจนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวปักใส่เมนูอาหารที่ตัวเองอยากเห็นในในคลิปได้นะครับ แล้วเราจะมาสุ่มกันเลยว่าเราจะได้เมนูอะไรใน อี พี ต่อไปนะครับ โอเค เราก็ได้เมนูโปรดหนึ่งอย่างของสมาชิกในแก๊ง แปลว่าเราจะต้องเข้าไปถามคนในแก๊งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคอนเทนต์ที่กลายเป็นว่าคนดูก็จะไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไร แต่ว่าผมจะแอบไปถามสตรีมเมอร์เอานะว่าใครจะได้เป็นคนแรกในการทำเอ่อคอนเทนต์นี้นะครับ ฮัลโหลครับ อยากกินเมนูอะไรครับ อ่า ได้ อยากแบบว่ากินคั่วเนื้อแบบ fine dining ใช่ไหม เจอกัน
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี กันด้วยนะครับ
พวกกูพร้อม say yes ที่ยืนเราเทตรงนี้พวกมึงจะว่ากู เค S K to the X จำไว้ในเคียวสวยมาสู่สองค่ะอแม่น่ารักเชียวหมวย โอกาสมึงไม่เหลือเพราะว่ากูแป๊บเดียวเฉยก็เพราะพวกพี่แม่ง bad จัดและกูมีนามว่าเคียวสวยโอเค let's go เค S touchdown สับพวกมึงหมัดเดียวแต่ถ้าพวกมึง shut down ทำไมมึงลุกไม่ขึ้นแถมยังโดนนัดยาวออกกูรู้แล้วไอ้สักก็เพราะพวกมึงมันจัดเงาผมมึงก็เหมือนลูกบอลกูก็เลยซัดเต็มข้อที่ตาพี่เป็นสีแดงก็เพราะพี่ฮิตเต็มบ้องทางนี้พี่ขอ double K S จะนำร่องเป็นแค่เด็กน้อยพี่ขอร้องอย่าทำข้องเขียวสวยยูนี้เหมือนกับของนำเข้าสู่เหลืองงามสง่าเหมือนกับว่าเป็นจันเจ้าแบบว่าโหดจัดอะขอร้องไอ้น้องอย่าทำเศร้าพวกพี่แม่งพุ่งจัดเหมือนกับลูกศรจะพังเป้ากูไม่ใช่พ่อพ่อจะเลวบักก็ไม่แปะและแค่ที่บอกว่าโนหนึ่งแต่มึงมาโดนกูไล่แดกมึงโดนแผนสอนแผนเหมือนกูเลี้ยงไพ่แจกพอพวกมึงแพ้ไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่แดกพวกกูแม่งดังจัด feel like a celeb พวกกูจ่ายสดเลยแล้วไม่ต้องมี paycheck อยากจะ
อุ้ยจะแสบอ่ะ โอ้โหเฮียร้อนชิบหาย พวก YouTube ได้แบบไม่รู้ฝากเซ็นเซอร์ให้ด้วยแล้วกันนะพี่แอดมิน โคตรร้อน แต่ต้องกัดฟัน act ไงเราต้อง act ไง ก็แบบเราเป็นเชฟเราไม่กลัวน้ำมันเราต้อง act โอเค ตัดก่อน คัดก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำฉู่ฉี่